เพราะวันนี้จะร้องในเรื่องภาษาไทย ภาษาไทยนะกำลังจะวิบัติ เห็นกันชัดๆในโลกออนไลน์เขาพิมพ์กันระไม่เหมือนเคย น่าเบื่อจุงเบยไม่สบายใจ บอกตรงคิดดูดีลุงงี้ลุงงี้ และชีนี้ใช่ไหม อ่านมากๆก็จะกะแย่ ไรแว ราบขาดใจ เห็นแล้วยากจริงไรจริง วิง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  แทบจะทนไม่ไหว บางทีหัวร่อรา ก็ส่งเลขห้าห้ามาให้ ไอ้กระผมก็คิดว่าใบหวย ซื้อเพื่อหวังจะรวยก็ไม่ถูกหวยสักใบ เขาเขียนกันพิมพ์กันอารวะผุดผุด ไม่ใช่ภาษามนุษย์สุดจะบรรยายมีคำใหม่ๆอยู่เรื่อยๆไอ้กระผมนี่ก็เหนื่อยตามเข้าใจ
ยี่สิบบาทจ้า
ผมอ่านแล้วมันไม่ฟิน
สามถุงห้าสิบจ้า
ตัวหนังสือไม่ชิน
ฟังเพลงฉ่อยพี่น้อง ฟังเพลงฉ่อย
แล้วทุกท่านเราว่าฟินกันไหม แต่กระผมไม่อยากเขาหยุด
ขายของไปนำ
ก็ที่พวกเขาพิมพ์ มันไม่ใช่ไม่ใช่
ฟังเพลงฉ่อยไปนำ
ภาษาไทยเราต้องใช้ให้ถูก เขียนให้ถูกพิมพ์ให้ถูกนะครับภาษาไทย ก็ถ้าหากพิมพ์พลาดกันไปนี้
ฟังเพลงฉ่อยไปเด้อพี่น้อง
มันจะพาให้ผิด ระวังความหมาย เราว่าเอชา เอชา ชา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  ในแม่ เอ
ขายของ มีเพลงฉ่อยให้ฟังพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย ขายของก็เงียบพอแห้งละ ได้ฟังเพลงฉ่อยพร้อมนะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่รับชม
แต่ที่จริงแล้วเมื่อก่อนครับเคยมีลูกคู่นะครับ
เจอกันคลิปหน้า